ฉันไปที่โน่นทางนาตาเอี่ยม ไปทำไม เป็นเรื่องที่ฉันจะพูดกับพ่อคนเดียวเท่านั้นหล่อนหันไปตะโกนตอบอาซึ่งทำให้พ่อสำนึกในความสำคัญของตนขึ้นมาว่าความเป็นพ่อเป็นลูกยังมีแน่นแฟ้นพอที่แม้ลูกสาวจะพูดเต็มปากเต็มคอว่าเรื่องลับทั้งหมดหล่อนได้พูดกับพ่อของหล่อนเท่านั้น ต้มพ่อมันต้มพ่อเคนร้องพ่อเขาหันมาย้อนขวับมึงคิดว่ากูเป็นคนอย่างไรที่ให้คนอย่างอีเข็มมันต้มเล่าไปเข็ม ไอ้แดงแอบสะกดรอยไปถามมันดูทีมันโดนอะไรเข้าถึงได้หมอบไป แล้วหล่อนก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นโดยปัดเรื่องจริงคือเรื่องที่รู้เห็นไปเสียเอาเฉพาะด้านที่หล่อนมาเห็นไอ้แดงถูกมัดติดกับรถคุณทองก็ร้องถาม มันมีอะไรจำเป็นที่เข็มต้องไปในถิ่นศัตรูทำไมจะไปไม่ได้ในเมื่อเรายังมองไม่เห็นใครที่ยิ่งใหญ่กว่าเราหล่อนย้อนอย่างไม่ลดละแต่เอี่ยมยังอยู่ที่นั่นไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรทุกคนมันก็ทำงานของมันแต่ว่าเมื่อตอนเรายกพวกไปเราโดนดีเพราะเราทำให้เขารู้ตัวก่อนแต่เมื่อฉันไปทุกอย่างมันเงียบสงบนั่นไม่ใช่ปัญหาปัญหามีอยู่ว่าเห็นฉันเป็นอย่างไร ใครจะรู้เองทำอะไรดีเลวไว้ก็ถูกแต่มันเป็นเรื่องต้องจับกันแบบนี้เหรออาส่งคนโง่ๆอย่างไอ้แดงไปจับฉันเหรอนี่ไงคนของอาคนของพี่เขนถ้าฉันไปทำชั่วร้ายอะไรถ้ามันรู้คิดหรือว่าคนอื่นจะไม่รู้ถ้าลูกสาวกำนันโขนเป็นคนดอกทองใครยินดีจะให้ขี้ข้าในบ้านเอาเรื่องลูกสาวกำนันโขนไปประจานอย่างนั้นเหรอฉันเป็นลูกพ่อถ้ามีความผิดขนาดถูกกระทืบคนกระทืบต้องเป็นพ่อไม่ใช่อาไม่ใช่พี่มันก็ถูก ฉันรู้ดีว่าการที่ฉันไปที่นั่นเป็นของถูกหรือผิดฉันไปนาตาเอี่ยมเพื่อหาทางจะรู้อะไรบางอย่างซึ่งอาจไม่ยากและเป็นประโยชน์ถ้าฉันไปที่นั่นเพื่อหาทางให้ศัตรูมาล้างผลาญพ่อพี่อาหรือพวกพ้องเราฉันผิดไม่ควรอยู่เป็นมนุษย์อากับพี่เขนทำอะไรลงไปโดยไม่ได้บอกพ่อกี่หนแล้วเป็นต้นว่าส่งคนไปยิงบ้านอีน้องเอาคนไปตายเสียนักต่อนักมันก็เป็นความผิดแต่ทุกคนก็อ้างว่าทำเพื่อพ่อฉันก็ทำของฉันฉันก็อ้างว่าฉันทำเพื่อพ่อและทุกคนแต่ฉันไม่บอกใครผิดเหรอในเมื่อทุกคนทำอะไรไม่เห็นต้องบอกแล้วก็ชิบหายสิด้วยนี่ยังไม่เห็นผิดอะไรสงสัยอะไรบอกมาสิบอกมาเดี๋ยวนี้ว่าสงสัยอะไรก็เหลวหรือสงสัยว่าฉันเอาความลับไปบอกศัตรูเชื่อหรือว่าฉันทรยศต่อพ่อถ้าเชื่อถามว่าทรยศเพราะอะไรไม่ทราบพ่อบังเกิดเกล้าทำอะไรฉันเดือดเนื้อร้อนใจฉันถีบผัวฉันกระเด็นไปนอกทางพ่อยังไม่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉันแต่เรื่องที่ร้ายกว่านั้นหักหลังกันชัดๆแม้เพื่อนร่วมสาบานก็ต้องฆ่ากันคนอื่นทำกับพ่อเร็วกว่าฉันหรือดีกว่าฉันระวังปากของมึงขุนทองคำรามกรามทั้งสองบดกันแทบละเอียดเป็นผงเพราะข้างแขนที่ถูกหลานสาวแว้งเอาดื้อๆแกเป็นคนทรยศฉันรู้ว่าแกมีใจฝักใฝ่แกกำลังเข็นคำรามเอากับน้องสาวหล่อนปรีเข้ามายืนเท้าเอวตรงหน้าพี่ชาย พูดออกมาเขนพูดออกมาฉันกำลังทำอะไร เขนไม่กล้าพูด จำไว้ต่อไปนี้ทำอะไรนึกถึงคนอื่นบ้างความเป็นลูกผู้ชายไม่ใช่จะฉลาดและแข็งแรงเสมอไปความมาก็มีทั้งที่เป็นลูกผู้ชายทั้งที่เก่งทั้งที่มีระเบิดมือไปถึงปืนกลเพราะทนงเพราะพูดว่ากูก็หนึ่งชาย นายปลั่งปัญญางามยืนอยู่ที่บันไดขั้นสุดของเรือนขุนทองตกอยู่ในอาการตะลึงเมื่อเห็นลูกสาวกำนันโขนเดินเข้ามาหาตัวดื้อๆเขาถอยหลังทำท่าเหมือนจะเผ่นหนีด้วยความกลัวเพราะบัดนี้เขาได้เห็นแล้วว่าไม่ใช่ขุนทองไม่ใช่เขนหากแต่เป็นเข็มเพชรที่มีความน่ากลัวด้อยกว่ากำนันโขนเพียงนิดเดียว คุณปลั่ง ว่าอย่างไงจ๊ะเข็มเพชรนายปลั่งอ่อนโยน คุณคงจะเข้าไปในจังหวัดเพราะดิฉันทราบว่าคุณเข้าไปบ่อยอำเภอด้วยฉันไปที่อำเภออย่างน้อยอาทิตย์ละ4 วัน ที่จังหวัดบ่อยถามจริงๆเถอะค่ะในฐานะที่คุณก็เป็นพวกเราคุณไปจังหวัดคุณทราบเรื่องที่น่ากลัวสำหรับพวกเราบ้างไหมที่อำเภอเขาพูดอะไรถึงเรื่องพวกนี้ในเรื่องไม่ดีหรือว่าไม่เป็นมงคลกับเรา คำถามของหญิงสาวทำให้สายตาทุกคู่หันมามองนายปลั่งเป็นจุดเดียวกันและคำตอบของเขาจะเป็นเสมือนขุมทรัพย์ที่มีผู้แสวงหา ก็ได้ยินไม่ค่อยจะดีใช่ไหมคะขอให้เราพูดกันด้วยความจริงเพราะการรับว่าดีในเมื่อมันไม่ดีไม่ใช่ของวิเศษอะไรกลับจะทำให้เราเข้าตาจนหนักเข้าเมื่อวันสำคัญมาถึง ก็ไม่ค่อยจะดีแน่ทีเดียวนายปลั่งกั้นใจตอบหญิงสาวเอี้ยวตัวแล้วชี้มือไปยังเทือกเขาอันซ่อนยอดซับซ้อนของมันในหมอกและละอองเมฆและเห็นเพียงสลัวสลัวโน่นบนภูเขาโน่นนั่นคือเส้นทางเดินของคนหมู่หนึ่ง รอนนึกถึงถ้อยคำที่ได้รับการอบรมมาจากพระยอดชายผู้สุดแสนฉลาดของรอนพวกมงมนุษย์ที่เรายังไม่รู้จักกลัวมันไม่คิดจะกลัวมันและไม่มีทีท่าว่าจะกลัวมันเพราะมันยังไม่ได้ทำอะไรให้เรากลัวจนขนลุกขนพอง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรากำนันถามลูกสาวมงจะทำให้เจ้าหน้าที่เพ่งเล็งที่จังหวัดแล้วมุ่งหน้ามาที่เราเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่ามันจะร้ายแค่ไหนแต่เป็นเรื่องของความเดือดร้อนรบราฆ่าฟันเรื่องการสู้รบปรบมือของเราจะได้ยินไปถึงเบื้องบนเวลานี้คุณปังคงรู้ดีว่าทางการเพ่งเล็งมาที่บ้านเราแล้ว ยังไม่ทันที่จะมีใครว่าอะไรนายปลั่งก็พูดเสียงเอ็ดอึงขึ้นมาเสียก่อน ให้ผมตายไปเสียเดี๋ยวนี้ผมสาบานได้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยผมมาที่นี่ก็เพื่อจะมากระซิบบอกพวกเราว่าให้ระวังสักหน่อยส่วนที่ผมรู้คือว่าพวกเราบ้านเราเนี่ยที่ไม่กินเกลียวกันนี่แหละผมหมายถึงพวกบ้านเราอย่างนายสว่างเป็นต้นนะครับ ห่างตากำนันมองมาที่ลูกสาว ต่อไปค่ะคุณปลัง พวกนี้กับพวกที่ชอบพอกับเขาอีกหลายคนกำลังทำคำร้องยื่นเข้าไปถึงกระทรวงถ้าหากว่าไม่สำเร็จเขาจะเอาราษฎรมาชุมนุมแล้วเดินขบวนเข้าไปร้องเรียนที่จังหวัดนอกจากนั้นก็เป็นตอนที่พวกผู้แทนซึ่งกำลังมันเขี้ยวอยากจะเอาหน้ากับพวกชาวบ้านหาทางทำคะแนนมันก็จะมารับเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนเบื้องบนต่อไปงานขั้นแรกที่เจ้าบ้านพานเมืองนอนไม่หลับและต้องทำก็คืองานปราบปรามการกำจัดหนทางของพวกเราและถ้ามีอะไรพลาดหรือมีช่องทางที่จะเล่นงานเราได้เขาต้องทำเพื่อหน้าตาเขาด้วยแล้วพวกเราทั้งหมดที่นี่มีใครคิดถึงเรื่องนี้บ้างหญิงสาวร้อง นี่แกรู้มาจากไหนทางไหนคุณทองถามเรื่องอะไรฉันต้องบอกอาหรือว่าฉันโม้และอ้างเอาคุณปังมาโม้ด้วยอีกคนหนึ่งเป็นไปไม่ได้นายปังว่าก็ผมมาที่นี่เพื่อจะมาเตือนเพราะเรื่องมันกำลังยุ่งพวกมงกำลังก่อกวนทำความเดือดร้อนฆ่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองส่วนต่างๆมากขึ้นยุ่งมากขึ้นตำรวจทหารต้องมาพร้อมกันเมื่อราษฎรไปร้องเขาเขาก็เลยจะพลอยกวาดล้างเอาพวกเราเข้าด้วยแล้วเรื่องที่นายสว่างไปจังหวัดอีกเราไม่รู้ว่าเขาต้องการเล่นงานเราอย่างเต็มที่เลยทีเดียวหรือเปล่าเพราะเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราเข็มเพชรเน้นหนักกำนันเหลือบมองลูกสาวแล้วเม้มปากแน่นดูเหมือนอยากถามอะไรบางอย่างจากลูกสาวบ้างแล้วเราจะทำอย่างไรกันต่อไปคะหล่อนตั้งปัญหาถามทุกคนรวมทั้งพ่อด้วยคนของเราหล่อนพูดเหมือนตอบปัญหาที่ตัวสร้างขึ้น ที่ว่ามันเป็นนิ้วร้ายจริงๆเราต้องหาทางให้มันไปเสียจากที่นี่ก่อนถ้าตำรวจมาไม่ใช่ตำรวจในจังหวัดเท่านั้นอาจเป็นหน่วยปราบพิเศษที่มาจากกองบังคับการอาจเป็นกองปราบที่มาในสารรูปต่างกันพวกนี้จะมาหาหลักฐานและเอาทุกอย่างแม้กระดาษชิ้นเดียวเรื่อยไปกระทั่งคนทั้งคนทั้งกลุ่มทั้งครอบครัวทั้งขโยงแล้วก็จะลากเราไปตะแลงแกง คนวิเศษจะทำอย่างไรเขนพูดเยาะน้องสาวก็ฉันถามคนวิเศษคือตัวเราว่าทุกวันนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่หรือว่าคิดทำอะไรถ้าทำอะไรเพื่อจะให้มันเด่นเราก็ท้าตำรวจหรือไม่ก็เร่งให้เขามาหาเราเร็วเข้าทำไมไม่ทำอย่างฉันว่าวิ่งหนีหรืออุดรูหรือไม่ก็เป็นนักเลงให้มันเต็มตัวระดมคนไว้สู้กับตำรวจหรือขึ้นไปบนภูเขานู่นรวบรวมไอ้พวกมงเข้าแล้วยกมาตีกับตำรวจและทหารเพื่อเราจะได้ชื่อว่าเป็นยอดนักเลงร่อนเย้ยเยาะพี่ชายเอาอย่างนั้นก็เชิญไปคนเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะเข้าไปจังหวัดกำนันร้องบ้างไปให้มันรู้แจ้งเห็นจริงเรื่องราวมันเป็นอย่างไร เรื่องก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านั้นแต่ลูกสาวคนเดียวของกำนันขนไม่เชื่อว่าทุกอย่างมันจะเงียบจะต้องมีคลื่นใต้น้ำหล่อนมองหาคนที่จะเป็นประโยชน์แก่งานของหล่อนในที่สุดก็ไม่เห็นใครดีกว่านางเมียน้อยของพ่อซึ่งตกเป็นของอาโดยพ่อยกให้ยังไม่แยแส และขุนทองเองก็ไม่กล้าประจอบประแจหรือยกย่องนางเมียที่ฉกชิงมาจากพี่ชายเพราะนางเมียหลวงหรือก็หาทางขยี้นางเมียน้อยหลายใจคนนี้อยู่ทุกลมหายใจ เจ้าตัวเองก็เข้าหน้าใครไม่ค่อยติดมีแต่ความอับอายและยิ่งกำนันโขนไม่ชอบน้ำหน้าโดยคนอื่นก็พลอยชังหล่อนจะยื่นมือเข้าไปให้ความเอื้อเฟื้อทำให้นางเมียคนนี้มีความชังผัวเห็นว่าผัวหรือขุนทองเป็นมารแห่งความสุขมากกว่าเป็นผู้ดลบันดาลให้ตนได้รับความสุขเพราะถ้าตัวไม่เห็นผิดเป็นชอบไปป่านนี้เหมือนคนอื่นแม้จะไม่ได้รับการดับพิษร้ายของเลือดลมสมใจอยากก็ยังดีกว่าเวลานี้ซึ่งฐานะความเป็นอยู่ไม่แตกต่างจากหมาหัวเน่า เย็นยามใกล้ค่ำแล้วเมื่อนางดาวมาที่เรือนครัวใหญ่ซึ่งติดต่อกับชานหลังบ้านอันกว้างขวางเด็กสาวบอกให้เข้าไปพบเข็มเพชรในห้อง พออยู่กัน2 ต่อ 2เข็มเพชรพูดให้เข้าใจว่า ตัวเราทำตัวเองให้เดือดร้อนเข้าหน้าใครไม่ติดเงินทองอาขุนทองให้ใช้บ้างหรือเปล่า สาวผู้เคราะห์ร้ายน้ำตาตกสารภาพว่าไม่ได้รับความเอื้อเฟื้อจากขุนทองเท่าไหร่เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งจะพบกันก็อาจยากยิ่งกว่าสมัยก่อนเพราะนางเมียของขุนทองที่เป็นเมียหลวงแม้จะไม่หือไม่ขึ้นกับผัวแต่ก็มีทางรังแกตนได้หลายทาง ต่อไปนี้เดือดร้อนเรื่องเงินทองอย่างไรมาหาฉันฉันช่วยแกไม่ได้อย่างเดียวคือให้พ่อดีกับแกเหมือนแต่ก่อน ฉันรู้ฉันผิดยังแก้ไขไม่ได้แล้วก็ต้องอดทนไปแต่ฉันจะบอกคนในบ้านให้เขาสงสารแกบ้างเดี๋ยวนี้มีเรื่องที่อาจเดือดร้อนกำลังจะเกิดขึ้นเพราะอาขุนทองผัวแกกับพี่เขนฉันรู้เขาไม่ชอบคุณเข็มเพชรเท่าไหร่ค่ะฉันรู้ตัวดีแต่ฉันไม่ยี่หล่าอะไรหรอกความสำคัญมันอยู่ที่ว่าจะเกิดเรื่องเดือดร้อนเท่านั้นเวลานี้แกอย่าหวังอะไรในตัวผัวแกเลยแต่ธุระที่ฉันจะให้ทำมันก็ไม่ใช่เรื่องคิดร้ายอะไรกับเขาเป็นเรื่องที่จะต้องเดือดร้อนเพราะเขาคิดการใหญ่กันเท่านั้นเองคุณเข็มเพชรจะให้ดาวทำอะไรบ้างแกอย่าเที่ยวไปนอนที่นั่นที่นี่นอนที่เรือนโน้นรำคาญเมียเขาค่ะแกต้องอดทนเอาหน่อยเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญฉันอยากจะให้แกคอยฟังดูว่าเขาคิดทำอะไรกันบ้างหรือหารืออะไรกันบ้างคอยฟังเท่านั้นได้ค่ะ หลังจากพูดจากับอดีตเมียน้อยของพ่อเรียบร้อยได้ไม่นานกำนันโขนก็ให้คนมาเรียกลูกสาวเข้าไปพบในห้องส่วนตัวของแกบ้าง เรื่องที่เองมาเล่าเข้าเขากับเจ้าปลังเขาว่าพ่อไม่คิดว่าเองจะเตรียมแผนไว้ก่อนหรอกว่าแต่เองไปพบไอ้ปลิวมาเหรอจ้าเรื่องมันจำเป็นเหลือเกินพ่อเขาแนะนำและบอกด้วยว่านายสว่างเขาก็ไม่คิดโค่นใคร มันทำอย่างไรเขาแนะนำและบอกด้วยว่านายสว่างเขาไม่คิดโค่นก็เหมือนโค่น มันทำยังไงก็อย่างที่ว่านั่นแหละพวกพ่อค้าที่อำเภอพวกที่ตลาดพวกที่เสียผลประโยชน์ต่างๆพวกที่ไม่ได้ประโยชน์ต่างๆเพราะเราเข้าไปขัดเขาไว้นั่นแหละที่มันรวมหัวกันยื่นคำร้องไปยังผู้ว่านอกจากนั้นยังส่งไปกระทรวงและเหนือขึ้นไปเป็นลำดับนี่เป็นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์และเรื่องผู้แทนรวมความว่าเขาเห็นว่าเวลานี้ราษฎรได้รับการบีบคั้นจากพวกคอมมิวนิสต์โจรผู้ร้ายประจวบเหมาะกับมีการร้องเรียนแบบนี้เข้าอีกด้วยแล้วเจ้าหน้าที่ต้องมาแน่เขาเตือนว่าเราอย่าได้ทำอะไรรุนแรงลงเป็นอันขาด ทำไมเขาเตือนเองก็พูดง่ายๆเขาก็อยากได้ฉันเองเสร็จมันเสร็จแล้วพ่อลูกสาวพูดอย่างวิงวอนเพราะแสลงใจในน้ำคำพ่อ เราอย่าพูดเรื่องนี้กันดีกว่าพูดแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์เถอะค่ะ ก็ได้ กำนันไม่ทราบว่าอะไรทำให้แกพูดออกมาเช่นนั้น เรื่องบ้านเมืองเป็นเรื่องที่เข็มร้อนใจมากปลิวเขาต้องไม่โกหกเราเพราะมันไม่ได้อะไรเขาว่าถ้าเราก่อความยุ่งยากหรือเขาโจมตีในสว่างเราจะได้กำไรน้อยกว่าขาดทุนเขายังว่าถ้าเราไม่ทำอะไรต่อไปที่รุนแรงเราต้องพยายามหาทางระงับเรื่องเก่าๆที่เคยทำไว้เสียด้วยมิฉะนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่รื้อฟื้นเรื่องขึ้นมาหากมีพยานหลักฐานเราจะเดือดร้อนเรื่องเก่าเรามีมากแค่ไหนให้จัดการเสียก่อนอย่าสร้างเรื่องใหม่ขึ้นมา เหล่านี้กำนันโขนเองก็มองว่าเป็นความจริง สมัยหนึ่งแกทำงานด้วยความรอบคอบอย่างคนฉลาดรอยทุกรอยที่เรียกว่าหลักฐานกำนันกลบยังไม่มีใครจะรื้อฟื้นขึ้นมาได้แต่แล้วความเจริญของกำนันร้ายคนนี้ก็มีมากขึ้นความเป็นนักเลงยิ่งใหญ่จนกระทั่งกลายเป็นเจ้าพ่อกลายเป็นบุคคลที่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะออกชื่อและบริวารก็เที่ยวก่อความเดือดร้อนไว้ตามที่ต่างๆมากขึ้นบริวารก็คือลูกชายและน้องชายที่ทำอย่างลำพองทำความชั่วร้ายทุกอย่างด้วยความเชื่อมั่นว่าจะไม่มีใครกล้าเล่นงานตอบโต้นี่คือความผิดพลาดที่บัดเดี๋ยวนี้กำนันโขนจำเป็นต้องย้อนกลับมานั่งคิดดูว่าตัวได้ทำอะไรที่เรียกว่าทิ้งหลักฐานไว้อย่างเสียท่า ความจริงมันก็มีมากมายก่ายกองแต่กำนันก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาได้เพราะเหยื่อของแกถ้าไม่ตายก็สูญหายกำนันยังมองไม่เห็นเพราะตอมันยังไม่โผล่ผุดแต่อย่างไรก็ตามการที่ลูกสาวบอกว่าเรื่องร้อนใจเหล่านี้เนื่องมาแต่คำเตือนของนายปลิวปานทองซึ่งแกสงสัยว่าจะเล่นงานไข่แดงลูกสาวเสร็จแล้วกำนันมหาวายร้ายยังมองเห็นว่าปลิวปานทองเป็นคนที่มีประโยชน์สำหรับแกอยู่ไม่น้อยที่ทำให้เรื่องนี้กลับเข้ามาอยู่ในความสนใจ ช่างหัวหูมันเป็นไรตูดก้นของมันแกคิดไปเสียอีกอย่างหนึ่งใครจะไปคอยเฝ้ามันไว้ได้มันอยากให้ใครก็ช่างขอแต่ให้มันเกิดประโยชน์บ้างก็ดีแล้วตัวแกก็ศรัทธาปลิวปานทองอยู่บ้างถ้าได้มาเข้าร่วมอีกคนหนึ่งความคิดอ่านของคนคนนั้นอาจทำให้งานนอกกฎหมายของกำนันทมิฬก้าวหน้าไปอย่างชนิดใครตามไม่ทันทีเดียวและยิ่งถ้าได้ไอ้หนุ่มช่างรังวัดมาด้วยอีกคนหนึ่งก็ยิ่งเลี่ยมเละเลไหลหนักขึ้นอีกไอ้ลูกชายแกจัดว่าไม่เลวแต่ทว่ามันมีความห่ามความอวดดีเย่อหยิ่งติดตัวหนักหนาเข้มเพชรคนเดียวตลบเรื่องให้ดีแก่พ่อและปลิวปานทองด้วยปฏิภาณโดยแท้เทียว วันรุ่งขึ้นกำนันโขนเดินทางเข้าจังหวัดพร้อมด้วยบริวารชั้นดีของแก2 คนมือปืนชั้นเยี่ยมอีก2 คน บ้านพักของกำนันคือบ้านทนายความที่มีชื่อคนหนึ่งนอกจากจะเป็นทนายความผู้สามารถแล้วเขายังเป็นดาวโจรชั้นยอดเยี่ยมอีกด้วย งานทุจริตของท่านทนายความคนนี้เป็นงานที่ใช้สมองมากกว่ากำลังกายและงานที่ใช้กำลังเขามักจะให้เป็นเรื่องของคนอื่นซึ่งแน่นอนเหลือเกินว่าถ้ามีการติดตารางกันขึ้นเขามักอยู่ไกลตารางไกลแสนไกลเลยทีเดียว คดีบางคดีเขาสามารถทำให้ลูกความสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะความปิ้นป้อนหลอกลวงของเขาเพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นตัวอย่างที่ดีคนหนึ่งเมื่อใครจะพูดถึงความเลวร้ายของทนายความ เขาคบกับกำนันโขนได้เพราะเขามีที่นามากมายที่หนองถล่มและใกล้อำเภอซึ่งถ้าเขาไม่คิดคบกำนันโขนเอาไว้ก็แปลว่าเขาไม่รู้จักพ่อของเขาคือใครเสียยังดีกว่า กำนันชี้นิ้วได้แต่ก็ต้องอาศัยสมองของเขาเหมือนกันกำนันสั่งการเขาได้แต่เขาก็ยังมีคำพูดที่กำนันต้องฟังเอาไว้บ้าง ข่าวจังหวัดซึ่งถ้าแม้ว่าเกี่ยวกับเรื่องร้ายละก็กำนันโขนรับฟังไม่หวาดไม่ไหวแน่รายงานจากทนายความของเขาสรุปแล้วกำนันจะต้องหยุดรายงานทั้งหมดมันตรงกันกับที่ลูกสาวเอามาบอกว่าฟังความจากปลิวจากข้าราชการที่ใหญ่โตบางคนเขาก็ได้รับคำเตือนอย่างน้อยก็มีความหมายให้หยุดดำเนินการร้ายให้สิ้นแล้วอะไรที่มันร้ายๆที่ทำไว้แต่เก่าก่อนก็ให้พยายามกลบรอยเสียให้หมดมิฉะนั้นจะได้รับความเดือดร้อนอย่างที่ไม่มีใครช่วยได้ เรื่องเหล่านี้ทำให้กำนันวายร้ายไม่สามารถเดินทางกลับบ้านได้ตามกำหนดต้องรอฟังข่าวแน่ๆอีกหลายด้านและในคืนนั้นเองที่บ้านของกำนันซึ่งวางคนไว้อย่างแน่นหนารอบคอบตามวิสัยกำนันโขนซึ่งเมื่อจะจากถ้ำมามักสั่งเสียผู้คนของตนให้ดำเนินการป้องกันอย่างเข้มแข็ง ตอนดึกหลังเที่ยงคืนเล็กน้อยความสงบสงัดถูกทำลายลงด้วยเสียงอันสนั่นหวั่นไหว บ้านกำนันโขนโดนระเบิดมือเขาสองลูกติดกันโดยไม่มีใครทราบว่ามันถูกเหวี่ยงมาจากไหนและโดยฝีมือของใครผู้คนในบ้านเกือบเสียสติมีคนบาดเจ็บสาหัส 2-3 คนซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นคนจำพวกมือปืนที่ทำหน้าที่เป็นยามในบริเวณภายในบ้านส่วนหนึ่งของบ้านโดนสะเก็ดระเบิดทำลายเสียหายแต่คนในบ้านไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และในคืนวันนั้นเองก็มีผู้คนทยอยกันมาเยี่ยมกำนันจนกระทั่งเช้าผู้คนก็ยิ่งเนืองแน่นมากเข้าทุกที ไม่มีปัญหาอะไรว่าที่ตลาดมีคนสมน้ำหน้ากับเสียใจที่ทราบว่ากำนันไม่อยู่และไม่มีใครตายอีกพวกหนึ่งตรงกันข้ามพวกนี้เป็นคนที่ได้รับความเมตตาจากพวกกำนันอย่างไรก็ตามดุลแห่งความเสื่อมกลับหนักยิ่งขึ้นแต่ก่อนนี้เป็นแต่เพียงมีคนเชื่อว่าคนของกำนันซึ่งใช้มาล่าคนแปลกหน้าได้ถูกตีกลับไปให้กำนันได้รับความอับอายขายหน้าแต่คราวนี้ฝ่ายต่อต้านกำนันกลับเล่นงานถึงในมุ้งกำนันโขนทีเดียวเคราะห์ดีที่กำนันไม่อยู่ บุตรสาวของกำนันโขนเงียบกริบพร้อมกับฉงนฉงายว่านี่เป็นการกระทำของพวกคนรักของตนหรือเปล่ามันเป็นการกระทำที่เรียกว่าลอบกัด ไม่มีอะไรทำให้หญิงสาวเชื่อว่าปลิวปานทองของหล่อนเป็นเสือชนิดลอบกัดทั้งมันก็เป็นการกระทำของคนโง่โชดเขลาทำงานไม่ได้ผลเพราะความขาดหรือไม่ก็ทำอย่างขู่ขวัญเตือนล่วงหน้าเรื่องอะไรไม่ว่าความรู้สึกของคนทั้งหมดไม่ว่าฝ่ายไหนล้วนพุ่งไปยังพวกโรงสีของนายสว่างว่าต้องเป็นการกระทำอย่างตอบโต้ของคนพวกนั้น มันจะมีใครวะมันก็พวกโรงสีสว่างเป็นถ้อยคำขุนทองน้องโขนซึ่งระเบิดติดติดกันไม่หยุดหย่อนเขนทำบ้าคลั่งเหมือนอย่างอาเขาเว้นเสียแต่น้องสาวไม่แสดงความโกรธแค้นออกมาอย่างโวยวาย รอนกับคนที่คิดว่าพอจะวางใจได้และเป็นผู้ใหญ่หน่อยออกไปตรวจบริเวณรอบนอกและได้มีการพูดจากันระหว่าง 2-3 คนที่ไปโดยสมมุติว่าถ้ามีคนร้ายจะอยู่ตรงไหนจุดไหนจึงจะขว้างลูกระเบิดมือเข้าไปในบ้านและไปหล่นตรงที่มีหลุมระเบิด เข็มเพชรไม่ได้ออกความเห็นเป็นการยืนยันว่าใครเป็นคนขว้างเข้ามาหล่อนเก็บเหตุผลของหล่อนไว้ไม่บอกว่ามีความคิดอย่างไรและปลักปลำใครตอนนั้นหล่อนก็ไม่มีใครที่จะพูดกันได้อย่างสนิทใจพี่ชายกับอาก็เกือบมองหน้าไม่สนิท แต่พอบ่ายหน่อยนายปลั่งมาเยี่ยมเยียนเขาได้ทราบว่ามีคนไปตามกำนันตั้งแต่เช้ามืดแล้วก่อนที่นายปลั่งจะได้พบหญิงสาวเขาได้รับฟังความคิดเห็นอันเต็มไปด้วยเหตุผลจากอาหลานทั้งสอง ก็มีความแปลกใจเมื่อมาพบลูกสาวกำนันซึ่งไม่มีการยืนยันหรือแม้แต่มีความคิดเห็นว่าใครเป็นตัววายร้ายในเรื่องนี้นายปลั่งถามหญิงสาวว่า คุณไม่ตกใจบ้างเหรอคุณหนู ก็ตกใจเหมือนคนอื่นที่จู่ๆเรากำลังนอนหลับสนิทมันตูมขึ้นมาแผ่นดินสะเทือน ไม่น่าเลยที่มันจะเล่นแบบนี้กับเราคุณปลั่งว่าใครคะเล่นงานเรา <laughs> เข็มเพชรหัวเราะสีหน้าท่าทางหล่อนดูเหมือนจะทำให้นายปลั่งรู้สึกตัวว่าเป็นเด็กกว่าหญิงสาวไปหลายปีมันเป็นหัวเราะของคนที่แสดงความไม่เชื่อถือไม่ศรัทธามีความคิดเห็นเหมือนเด็กๆ <laughs> ป่วยการพูดให้เขาหัวเราะเยาะเอาเปล่าๆค่ะ อะไรกลัวอะไรกับมันพวกเราไม่เคยกลัวใครเลยเรากลัวตัวเองต่างหากเรากลัวความคิดเราค่ะคุณคิดอย่างไรหลานสาว ถ้าเราโดนคนดีเล่นงานโดยคนที่เล่นงานเราคือคุณสว่างเราจะทำอะไรตอบโต้เขาก็ไม่ได้แม้เขาจะทำจริงแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำเขาจะหัวเราะเยาะเราว่าเรามันตื่นไปเองเอะอะอะไรก็ปลักปลำเขาเราปลักปลำเพราะความคิดเราตื้นความโกรธเราเป็นเครื่องมือของคนที่สามหรือมือที่สามไปพูดไปสองไพเบี้ยค่ะ จริงของคุณเสียแล้ว ที่ถูกถ้าเราไม่เอะอะไปเราจะมีเวลามานั่งคิดทบทวนกันว่าศัตรูเรามีใครบ้างที่กล้าเล่นงานเราและการเล่นงานเราคราวนี้เป็นฝีมือนายสว่างเขาโกรธเราเพราะอะไรเขาทำเราจริงหรือไม่เขาทำเพราะอะไรถ้ามีการต่อสู้ระหว่างเรากับเขาใครจะชนะตอนนี้มีการแข่งแย่งหรือแข่งดีกันหรือเปล่าและนอกจากนายสว่างมีใครอีกที่อาจทำให้เราแตกคอกับนายสว่างนายสว่างมีศัตรูที่จะขอยืมมือเราเล่นงานเขาหรือเปล่า นายปลั่งคางออกมาเราเริ่มมองเห็นอะไรลางๆอย่างที่เข็มเพชรพูดบ้างแล้วก็พอดีกำนันโขนกลับมาเขามาอย่างบ้าคลั่งเขาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นว่าทั้งหมดเป็นการกระทำของนายสว่างเจ้าของโรงสีทั้งนี้เพราะคนที่ไปบอกเขาถึงจังหวัดได้รับคำสั่งให้รายงานระบุชัดลงไปเลยทีเดียวว่ามันเป็นการกระทำของนายสว่าง เมื่อมันมากับเราอย่างนี้ก็ต้องไปกับมันเขาร้องสนั่นหวั่นไหวไปหมดทั้งบ้านลูกสาวปล่อยให้พ่อเต้นแรงเต้นกากกระทั่งเหนื่อยพอเอาเหล้ามารินให้กำนันก็ถามลูกสาวด้วยเสียงที่พร้อมจะก่อเรื่องร้าย ว่ายังไงแม่ตัวดี พ่อจะถามอะไรใครเป็นคนบอกพ่อนายสว่างเล่นงานเรามีใครบอกอีกบ้างไหมว่าเรากำลังถูกใครคนหนึ่งหรือหลายคนใช้ให้ไปเล่นงานนายสว่าง นายปลั่งเป็นคนไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรศรัทธาในความคิดเห็นของลูกสาวมากกว่าความเอะอะของลูกชายและน้องชายกำนันก็พึมพำว่า เป็นเรื่องน่าคิดนะครับท่านกำนันน่าคิดยังไง เข็มว่าพ่อไปตรวจตาอะไรดีเสียก่อนดีกว่าดูให้ละเอียดว่าคนร้ายมันมาทางไหนและถ้านายสว่างคิดจะเล่นงานเราเขามีแผนอะไรที่จะทำให้คนของเรากับหมาเราเดือดร้อนไปหน่อยหนึ่งพ่อไปจังหวัดคนรู้ตั้งแต่บ้านตลาดสถานีรถไฟ พ่อไม่ได้ไปอย่างพวกย่องเบานายสว่างต้องการชีวิตพ่อหรือของใครกันแน่ถ้าเขาต้องการแก้เผ็ดเราไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อนเขาจะเล่นงานเราและเราเล่นงานเขาแบบนี้ใครหนักกว่ากันเขามีแผนการจะเอากฎหมายเล่นงานเรานั่นเรารู้เรากำลังจะเดือดร้อนและเตรียมป้องกันอยู่นั่นต่างหากที่เรากลัวกันแล้วเรื่องอะไรเขาจะมาโยนลูกระเบิดมือใส่บ้านเรา แม้แต่เหล้าที่จะเทเข้าปากก็ยังค้างอยู่แค่ปากเท่านั้นเองกำนันทมิฬเฒ่างงงันเพราะไม่คิดว่าลูกสาวจะมีเหตุผลอย่างนั้น มันชักจะยังไงเขาพูดเหมือนในปังพูดไม่มีผิด งั้นใครเรามานั่งคิดกันดีกว่าว่าใครมันเป็นเรื่องน่าคิดแล้วเราคงจะเห็นเองถ้าเราเฉยๆเสียค่อยๆคลำไปช้าหน่อยก็ยังดี กำนันโขนลุกขึ้นเต้นอยากหลังขอบกางเกงสากลขึ้นมา เสียเหลี่ยมกูสิวะกูจะมองหน้าใครนอกจากหมาถ้าพ่อเต้นผางๆอย่างนี้มีคนหัวเราะลับหลังแน่ เอ็งพูดของเอ็งอย่างไรเสียงคุณทองที่ปลาดเข้ามาในห้องเพราะทนไม่ได้เนื่องจากแอบฟังนานแล้วทำไมอานึกอย่างไรก็พอจะเข้าใจบ้างว่าเอ็งคิดอะไรของเอ็งเอ็งกำลังเป็นทนายให้พวกไอ้ปลิวไม่เห็นจำเป็นคนเราขอใช้สมองเสียหน่อยก่อนตัดสินอะไรลงไปง่ายๆกี่ครั้งมาแล้วที่เราไม่ได้ใช้สมองหรือใช้สมองแต่ก็คว้าเอาน้ำเหลวมึงด่ากระทบ เสียงเคนร้องมาจากข้างนอกก็พอดีมีคนเข้ามาบอกเสียงชัดเจนว่า ลูกสาวนายสว่างกับพวกมาที่นี่มาขอพบท่านกำนันครับ เอาอย่างนี้เถอะเหรอกำนันทะลึ่งพรวดขึ้นยืนเหมือนถูกจี้ด้วยไฟฟ้าใจเย็นก่อนพ่อจ๋าเอะอะไปอายเขาเราต้องใจเย็นที่นี่มันถ้ำเสือนะเขามาหาเราถึงถ้ำเขาเป็นศัตรูถ้าเขากล้ามาถึงถ้ำเราเราก็ต้องต้อนรับเขาอย่างเสือเหมือนกัน ทันทีนั้นความกลาดเกลี้ยวของกำนันทมิฬก็สิ้นสุดลงเหมือนปลิดทิ้งความเป็นสมิงกลับคืนมาช้าเยือกเย็นเคร่งขรึมเขาค่อยๆลุกขึ้นช้าๆแล้วพึมพำอย่างเหี้ยมเกรียม ดีมากเข็มอุตส่าห์เตือนพ่อพ่อเกือบลืมตัวให้เสียทีเสียชั้นเชิงเขา